คุณผู้ชมครับมีข่าวด่วนแทรกเข้ามานะซึ่งมันเป็นข่าวใหญ่ของเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อเช้าวันที่ สิบสอง มิถุนายนมีเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อน สาม ลำบรรทุกน้ำมัน
อืม
สามแสนสามหมื่น กว่าลิตรซึ่งเป็นเรือของกลางนะครับพร้อมกับลูกเรือที่ก็เป็นผู้ที่ผิดกฎหมายเหมือนกันแล้วก็ได้รับการประกันตัวเข้ามาก็อยู่ในเรือสามลำนั้นนะฮะจอดห่างจากตรงท่าเรือสัตหีบสะพานตรงนั้นเนี่ยออกไปร้อยเมตร
ครับ
ตอนกลางคืนสองทุ่มยังเห็นไฟอยู่สี่ทุ่มปิดไฟพอเช้าหกโมงเช้าของวันที่สิบสองหายไปเลย
หายไปเลยอืม
ล่าสุดเจอแล้วคุณผู้ชมทางตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่าง นำกลับมาที่ท่าเรือสงขลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแถลงรายละเอียดทั้งหมดนะครับ พาคุณผู้ชมไปดูเพจ Facebook ของตำรวจสอบสวนกลางนะครับเขาโพสต์ข้อความ เมื่อไม่ถึงชั่วโมงที่ผ่านมาบอกว่าพบเรือน้ำมันเถื่อนของกลางสามลำแล้วนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างนำเข้าเทียบที่ท่าเรือจังหวัดสงขลาซึ่งทางตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า ซี ไอ บี จะแถลงข่าววันพรุ่งนี้ชี้แจงทุกประเด็นครับ ในวันเดียวกันนี้เองช่วงก่อนหน้านี้นะครับทางด้านผู้การเต่าฮะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็เปิดเผยว่าการติดตามเรือบรรทุกน้ำมันสามลำที่หายไปเนี่ยได้รับรายงานเบื้องต้นจากชุดสืบสวนนะครับว่าเส้นทางการหลบหนีมุ่งหน้าไปทางน่านน้ำของประเทศกัมพูชาแล้วผ่านน่านน้ำเวียดนามไปนะ แล้วเขาก็คิดว่าเราก็จะต้องตามว่ามันก็จะต้องออกไปเหมือนทางขวามือแถบๆนั้นใช่ไหม
ครับ
เขาก็เลยเปลี่ยนเส้นทางล่องลงมาทางภาคใต้ของประเทศไทยในฝั่งอ่าวไทยเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกติดตามแต่ว่าเราได้ประสานไปยังประเทศต่างๆโดยรอบทุกประเทศเลยนะครับให้ช่วยกันติดตามเรือบรรทุกน้ำมันทั้งสามลำ เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าบกปอส จะออกหมายเรียกลูกเรือสิบหกคนที่ไม่ได้ไปกับเรือบรรทุกน้ำมันที่หายไป
อืม
คืออย่างนี้คุณผู้ชมล็อตเนี้ย คดีแอบขนน้ำมันเถื่อนเนี่ยมันมีเรืออยู่ห้าลำแล้วลูกเรือทั้งหมดยี่สิบแปดคนนะแต่ว่าคนที่อยู่บนเรือสามลำที่หายพร้อมกับเรือนั่นน่ะมีแค่ส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่ไม่ได้หายไปด้วยเนี่ยมีสิบหกคน
ครับ
สิบหกคนที่ไม่ได้หายไปเนี่ยจะถูกออกหมายเรียกให้มาสอบปากคำในวันพรุ่งนี้ครับ
อืม ครับ